เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวพาพี่ส้มโอไปเที่ยวตรังกันค่ะ
พร้อมแล้วค่ะ
ไปทะเลชายหาดยาวที่จังหวัดตรังนะคะ ซึ่งนายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดตรังค่ะ เขาเดินหน้าประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวหาดยาวอำเภอกันตังจังหวัดตรังชายหาดที่สวยที่สุดในจังหวัดตรัง ให้เป็นที่รู้จักกับนักท่องเที่ยวมากขึ้น โดยจะขับเคลื่อนรวมกับชุมชนในพื้นที่ค่ะ ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวของจังหวัดตรังอย่างยั่งยืนค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรพิทักษ์พงษ์ชัยขอด นายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดตรัง เปิดเผยค่ะว่าสำหรับพื้นที่หาดยาว ตั้งอยู่หมู่ที่ 6 ตำบลเกาะลิบง อำเภอกันตัง จังหวัดตรัง เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจอีกหนึ่งแห่งค่ะ เป็นชายหาดที่มีศักยภาพในการส่งเสริมการท่องเที่ยว ด้วยลักษณะชายหาดที่สวยงาม หาดทรายขาวเททอดยาวไปพร้อมทิวสนประมาณ 5 กิโลเมตร ปัจจุบันค่ะมีนักท่องเที่ยวมากางเต็นท์และก็ชมวิวจำนวนมาก ตั้งแคมป์ที่ชายหาดพร้อมกับกิจกรรมแคมปิ้งยางแคมปิ้งแล้วก็ปิ้งย่าง แล้วก็ยังมีกิจกรรมกลางแจ้งค่ะอย่างการพายเรือคายักไปเที่ยวชมวิวอ่าวปอ บอกได้เลยค่ะวิวเนี่ยอลังการมากเหมือนกับว่าอยู่บนเกาะส่วนตัว ธรรมชาติบริสุทธิ์ มีลักษณะภูเขาโด่งฉลามเป็นฉากธรรมชาติที่สร้างสรรค์ไว้อย่างลงตัวน้ำทะเลใสเหมาะในการเล่นน้ำเป็นอย่างมากนะคะอ่าวมายาเมืองตรังที่มีลักษณะเป็นเวิ้งอ่าวขนาดเล็กรูปพระจันทร์เสียวที่โอบล้อมด้วยเขาหินปูน มีหาดทรายขาวสะอาดน้ำทะเลสีเขียวสดใสทำให้มีทิวทัศน์สวยงามเป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวล่องเรือแวะชมความงดงามของถ้ำหินงอกหินย้อยที่ถ้ำเจ้าคุณด้วยค่ะ
แล้วก็ที่เป็นไฮไลท์ค่ะก็คือล่องเรือชมทิ้นอาศัยพยูนและเต่าทะเล ถ้าโชคดีนะคะ นักท่องเที่ยวจะได้เห็นพยูนแล้วก็เต่าทะเลมาว่ายน้ำอวดชมนักท่องเที่ยวกลางทะเลตังอย่างใกล้ชิด แล้วก็ชมสันหลังมังกรที่มีความสวยงามตามธรรมชาติ รวมทั้งกิจกรรมแนว adventure นี่อย่างที่เห็นแสดงว่าผู้สื่อข่าวของเราพี่สุภาวดีโชคดีค่ะ
ค่ะ
ได้เห็นพยูนด้วยนะคะ
เดี๋ยวเล็กเดียวเลยนี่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 
ใช่น่ารักมากเลยนี่แสดงออกถึงความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรทางทะเลท้องทะเลตรังด้วยนะคะ
ค่ะโอ้ ย ค่ะ อืม
ส่วนใครที่ชอบกิจกรรม adventure ค่ะ เขาก็จะมีกิจกรรมปีนหน้าผาที่มีความสวยงาม แล้วก็ท้าทายด้วยนะคะ ก็อยากจะเชิญชวนให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้มาสัมผัสหาดยาวชายหาดที่สวยที่สุดในจังหวัดตรัง ถ้าคิดจะเที่ยวทะเลตรังต้องแวะมาที่นี่ค่ะ เขามีลานกางเต็นท์เปิดให้บริการ แล้วก็มีรีสอร์ทที่พักอีกหลากหลายแห่งตั้งอยู่รอบๆ มีร้านอาหารทะเลสดๆ แล้วก็ร้อยๆ ให้ได้ลิ้มลอง ซึ่งการเดินทางมาจังหวัดตรังก็มีการคมนาคมที่มีความพร้อมเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นท่าอากาศยาน รถไฟรถโดยสาร
อืม
ถือเป็นเส้นทางเชื่อมโยงสู่การท่องเที่ยวของจังหวัดตรัง แล้วก็กลุ่มอันดามันด้วยค่ะ
แล้วก็ด้วยความงดงามของหาดยาวจังหวัดตรังนะคะนำโดยนายขจรศักดิ์เจริญโสภาผู้ว่าราชการจังหวัดตรัง ก็ได้รวมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะทางภาครัฐภาคเอกชน รวมกันขับเคลื่อนกับชุมชนในพื้นที่เร่งพัฒนาหาดยาวให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญแห่งหนึ่งของจังหวัดตรัง เพื่อผลักดันให้มีนักท่องเที่ยวเพิ่มมากขึ้น โดยการประชาสัมพันธ์ให้นักท่องเที่ยวได้รู้จักอย่างแพร่หลาย และก็ค้นหาแหล่งท่องเที่ยวที่มีศักยภาพใหม่ๆ เพื่อเสริมและก็เชื่อมโยงด้านการท่องเที่ยวของกลุ่มอันดามัน ได้แก่จังหวัดพังงา จังหวัดกระบี่ แล้วก็มายังจังหวัดตรัง เชื่อมไปยังจังหวัดสตูล แล้วก็มีการเชื่อมโยงไปยังพื้นที่อื่นๆ นะคะ เป็นการกระจายรายได้และก็ความเจริญไปยังท้องถิ่น และก็ประชาชนในพื้นที่เนี่ยก็ได้รับประโยชน์โดยตรงค่ะ สำหรับเรื่องของการอนุรักษ์นะคะ จังหวัดตรังก็มีจุดแข็งเรื่องทรัพยากรธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ การท่องเที่ยวจะต้องไปในทิศทางเดียวกันค่ะ
การพัฒนาเกิด ณ ปัจจุบันเราก็ขออนุญาตอุทยานเพื่อจะพัฒนา สิ่งสาธารณูปโภคต่างๆ แล้วก็เรามีงบศึกษาของกรมโยธาธิการและผังเมืองเนี่ยมีแล้วนะครับ แล้วก็ผ่าน ท่านผู้ว่าก็เห็นชอบด้วยแล้วนะครับ จะต่อไปในอนาคตเนี่ยหาดยาวก็จะเป็นแหล่งหนึ่ง ถ้าคนมาตรังนะครับ หรือจังหวัดใกล้เคียงเนี่ยต้องมาเที่ยวหาดยาว
ในเรื่องของการอนุรักษ์ค่ะ จังหวัดตรังเขามีจุดแข็งเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติที่สมบูรณ์ การท่องเที่ยวเนี่ยต้องบอกว่าจะต้องเป็นไปในทิศทางเดียวกัน นั่นก็คือท่องเที่ยวแบบไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม แต่ว่าจะให้ธรรมชาตินะคะหนุนการท่องเที่ยวแทนค่ะ
นี่บรรยากาศดีมากเลยนะคะ ว่าถือเป็นอีกหนึ่งหาด
ค่ะ
ที่เงียบสงบเหมือนเป็นหาดส่วนตัวเลยนะคะส่วนตัวมากๆ
ใช่ค่ะ
หาดยาวเนี่ยก็อยู่เลยห่างจากหาดปากเมงไปไม่ไกล ถ้าเกิดใครอยากจะไปชมความสวยงามของหาดยาว ก็ลองไปชมกันได้